ดี๋ยวมาดูตัว แอล วัน Bubble Bumble Bee สีเหลือง Double B นะคันนี้ครับ เอาสตาร์ทดิง่ายไปแล้ว อันนี้พอได้พอได้ ไอไม่มีครับร้อนมีบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติ ร้อนมีบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติครับ สวย รถไทเทนะครับ หางยกขึ้นยกลงเนี่ย เบิ้ลหน่อยเนี่ยลองเบิ้ลเนี่ย หางยกขึ้นไอตัวนี้หางธรรมดาครับได้ได้วิดีโอ ทุกเกียร์ป่ะ ครับวิดีโอใช้ได้ทุกเกียร์ครับ แรม ครับเดี๋ยวมาลองขับดู ไป ไม่ได้เปิดเพลง โดนลิขสิทธิ์แน่ ตัวนี้เป็นสีเหลือง Double B นะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ยางหลังคู่หลังไม่สวยแต่ถ้าเพิ่มมาคนละครึ่งกับผม แสนก็ห้าพัน ยกยางคู่หลังใหม่เลยครับ ยางคู่หน้าดี ครับเก้าหมื่นเก้าพันครับ ครับแต่ถ้าเอาเพิ่มอีกห้าพัน ยางใหม่เลยคู่หลังผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ ครับอันนี้ผมหายางมือสอง เก้าจุดห้า ยี่สิบสี่ไม่เจอ ก็เลยจะเบิกใหม่ถ้าลูกค้าออกห้าพันก็ เล่นกับผมเลยก็ใหม่เลยครับอ้าวลองดูครับ ไล่ทุกเกียร์เลยเว้ยครับ ครับ สวยเลย สวยเลยครับคันนี้สวยเลย ไม่ร้องไม่หอนนะครับ ถอยหลังดี ครับตามนี้เลย สวย รถสวยจริงนะครับ ผมเก็บงานมาสวยเลยใส่น็อตไทเทเรียบร้อย ไฟเฟยเสียติดสปอตไลท์ให้ใหม่ครับ อันนี้มีไฟนะครับ วิทย์เปิดไฟสิ ครับแบบนี้เลยครับ เรียบร้อยครับ สวยครับข้างหน้าข้างหน้าทำเป็น เคปล่านะครับ สวยท่อแต่ง สองนิ้วครึ่งสวยครับฝากไว้คันครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับ ศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปด เก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ ระยะนี้ส่งให้ร้อยโลฟรี แล้วก็ ถ้ายางหลังไม่ถูกใจเพิ่มเงินห้าพันเบิกใหม่เลยครับสองเส้นคู่หนึ่งนะ ทำให้เลยครับ ฝากไว้คันครับขอบคุณครับ